สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ วันนี้ครับมาตามสัญญานะครับ วันนี้เราจะพามาทำ push message กันนะครับ ก็คือการส่งเฟกออกไปหาบุคคล รายบุคคลเลยนะครับ เป็นแบบเฉพาะแบบเราอยากจะส่งหาคนเนี้ยก็ส่งเฟกแบบที่เราออกแบบหน้าตาแล้วก็ส่งออกไปนะครับ มันจะแตกต่างกับ broadcast นิดนึงนะครับ broadcast ก็คืออเรามีสมาชิกอยู่ใน LINE เอ้ยเพื่อนเพื่อนนะครับอยู่ในสมาชิกเนี่ยที่เป็นสมาชิกอยู่ใน LINE OA ของเราใน LINE Official account ของเราเนี่ยถ้าเราใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า broadcast นะครับสมมุติว่ามี หนึ่งพัน คนมันก็จะส่งออกไปทีเดียวพันคนเลย ซึ่งอาจจะเปลืองโควต้าเรานิดนึงนะครับ บางครั้งบางอย่างเราอยากจะส่งออกเฉพาะบุคคลวันนี้เราจะพากันทำแบบง่ายๆ ที่เรียกว่า push message นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า วิธีการที่จะทำ push message ออกไปเนี่ยแบบที่ส่งถึงบุคคลเลยนะ เอาแบบง่ายๆ ขั้นตอนเริ่มต้นก่อนก่อนที่เราจะ advance ไปนะครับ ให้เราได้รู้ว่าวิธีการที่เราจะเอามาใช้งานเนี่ยมันใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมบอกอุปกรณ์ในหลักในการที่เราจะต้องใช้ก่อนนะครับ สิ่งแรกสิ่งที่เราอยากจะได้ก่อนนะครับ ก็คือ user ไอ ดี ของปลายทางของผู้ใช้นะครับ ว่าเราจะเอา user ไอ ดี ของผู้ใช้ ของคนนั้นที่เราต้องการที่จะส่งนะครับ และอุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่เราจะต้องใช้นั่นก็คือ Postman นะครับ เป็นตัวที่จะขับเคลื่อนออกไปให้เราสามารถกดคลิกแล้วส่งออกพร้อมกับรูปแบบที่เราออกแบบเฟกนั่นเอง ในตอนนี้นะครับที่เห็นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ก็จะยังไม่มีอะไรแจ้งมาแจ้งเตือนมาเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เฟกของคลิปที่แล้วนะที่เป็นเรื่องของโควิดนะครับ เราก็จะเอารูปแบบฟอร์มนั่นแหละส่งออกไปหานะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับว่าเราจะทำอย่างไรกันบ้างนะครับ ไปเลยดีกว่าครับ โอเคครับ พอเราเข้ามาในคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์นั่นก็คือ Postman ในการที่จะ ส่ง ตัว push message ของเราออกไปให้เพื่อนๆนะครับ เราก็เข้ามาที่ Google เลยนะครับ แล้วก็มาพิมพ์แค่คำว่า Postman เท่านั้นเองนะฮะเอานี้ก่อนนะใน Google นะครับ แล้วเวลาที่เราเจอแล้วนะครับ เอาแบบง่ายๆนะ ผมจะพาทำแบบที่เราไม่ต้องมีคอมที่ไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่สิ ไม่ได้มีคอมของเรา แต่เราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถที่จะใช้ Postman นั้นได้นะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ ถ้าเราเข้าสู่ระบบของ Google แล้วนะครับ ให้เราเลือกมาที่ด้านล่างนะครับ เขียนว่า Google นี่เลยนี่นี่ Chrome นี่เลยนะครับ ตัวนี้คลิกเข้ามาในนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ติดตั้งในตัวของมันที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับ แต่เราจะใช้ส่วนที่เรียกว่าตัวที่เพิ่มใน Chrome นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับ store ใน ใน Chrome นะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มนะครับ เพิ่ม Chrome เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลดแล้วก็เพิ่มไปในตัว Postman เนี่ย ตัวนี้มันก็จะถูกติดตั้งเข้าไปในตัวที่เป็นเครื่องของเรานะครับ แล้วมันจะไปจำค่าที่เป็นของ Google ที่เราใช้งานนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมา นี่โปรแกรมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่จะประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตไม่อธิบายในส่วนที่ว่าตัว Postman มันทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่เรามุ่งไปที่การตั้งค่าและการใช้งานเลยดีกว่านะครับ พอเราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะเห็นอยู่ส่วนด้านบนนะครับ ด้านซ้ายมือสิ่งที่เราจะต้องทำก่อนนั่นก็คือให้เรามาเลือก type นะครับ ซึ่งในสิ่งที่เราจะใช้ใน type เนี่ย ในการที่จะโพสต์ออกไปนะครับ โพสต์เนี่ยคือการส่งออกนะ get คือการเรียกขึ้นมาเพื่อดูนะครับ ในวันนี้เราจะทำการ push message เราจะต้องเลือกที่ post นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราเลือก post เสร็จแล้วนะ เราก็ไปเลือก เอ พี ไอ เอ พี ไอ ที่จะเอาไว้ push นะครับ นี่ก็คือ เอ พี ไอ ชื่อนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งตัว เอ พี ไอ นี้นะครับ ไว้ที่ใต้ description ไว้ให้นะครับ จะได้เอา copy เนี้ยมาวางไว้นะครับ วางไว้ตามนี้เลยนะ พอวางตามนี้เสร็จนะครับทำส่วนบนตรงนี้เรียบร้อยให้เสร็จก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วนะ ให้เรามาเลือกที่ตัวที่เป็นเขียนว่า header นะครับ นี่ header นะ พอ header มาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเปล่าๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำตามที่ผมทิ้งข้อมูลเอาไว้ให้นะครับ นั่นก็คือการใส่ authorization นะครับ ก็คือเอาข้อความนี่แหละมาวางไว้ในนี้เลย ก็อยู่ที่ head นะ เอามาวางส่วนแรกก่อน แล้วก็เอา authorization นะครับ มาวาง key ก็คือ copy ข้อความนี่แหละเอามาวาง ส่วนที่สองนะครับ นี่ก็คือตัวที่จะมาวางไว้เพื่อเรียกตัวที่เป็นโทเค็นของตัว LINE Official Account เราจะใช้คำนี้นะครับ ออกมาเสร็จปุ๊บ พอเรา copy คำนี้มาวางเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราเว้นวรรคไปหนึ่งอันนะครับ เว้นวรรคไปหนึ่งนะ พอเรา copy เสร็จปุ๊บ เว้นวรรคไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งข้อนะครับ นี่หนึ่งข้อนะ จากนั้นนะครับที่เหลือตรงนี้ นี่ตรงนี้ ที่เหลือตรงนี้เนี่ย เราจะเอามาจาก Channel Access Token นะครับ Channel Access Token อยู่ตรงไหนนะครับ ก็เราก็เข้ามาที่นี่เลย เปิดเข้ามาที่ตัว Develop ของเรานะครับ develop developer นะครับ line biz นะครับปึ่งเข้ามา เราก็จะได้ตัวที่การเข้ามาสู่ที่หน้าตาของนักพัฒนานะครับ เข้ามาที่คอนโซลของเรา ล็อกอิน LINE เข้ามาเลยนะครับ ก็เราใช้ล็อกอิน LINE อะไรก็ใส่เข้าไปนะนี่ แล้วก็ใส่ password ของเรา หรือจริงๆ สแกนเอาก็ได้นะง่ายๆ สแกน คิว อาร์ code ด้านล่างนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ กรอกข้อมูลยืนยันนะครับว่าอันนี้เป็นเราจริงๆนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็เลือกตัวบอทสักหนึ่งตัวของเรานะครับอ่าตรงนี้ผมก็เลือกของผมไปนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกที่ Messaging เอ พี ไอ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนี่ ตรงนี้นะครับที่มันเป็นยาวๆเนี่ยนะเราก็ Copy ที่ปุ่มข้างๆเลย Copy ตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็เอามาใส่นี่แหละ ตรงนี้เลยนะครับที่เรียกว่า ตัวในช่องของ authorization นะครับ หลังจากที่เราวางเสร็จเรียบร้อยนะครับ อีกบรรทัดหนึ่งต่อมานะครับ เราก็เพิ่มที่เป็น content type ก็ copy ข้อความตามนี้เลย จากนั้นอีกช่องหนึ่งที่เป็น value นะครับ เราก็ใส่เป็น application slash json เท่านี้เองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วให้เรากลับมาที่ body นะครับ ขยับมาที่ body นะ นี่เมื่อกี้เราตั้งค่า head เสร็จแล้ว เราก็ขยับมาที่ body พอขยับมาที่ body เสร็จแล้วครับ ในรูปแบบหน้าตาตรงนี้นะครับ เราจะเห็น pattern ของมันนะครับ เราเดี๋ยวเราจะอธิบาย แล้วก็พอเลือก body เสร็จปุ๊บให้เราเลือกคำว่า raw เนี่ยนะครับ ตรงนี้ นี่ตรงที่ สีแดงๆนี่เลยนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วมันจะเป็นพื้นที่ว่างเนาะ เดี๋ยวตรงนี้นะครับโค้ดอันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งวางไว้ข้างใต้ description นี้เหมือนกันนะครับ และเดี๋ยวผมจะอธิบายส่วนก่อนคำว่า to นะครับ to ตรงนี้คือ user ไอ ดี ของผู้ใช้งานนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเอา user ไอ ดี ของเขามาวาง เพราะว่าเราจะส่งไปหาบุคคลนั้นบุคคลเดียวเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็คือข้อความแหล่งข้อความที่เราจะใช้นะครับ นี่ก็คือส่วนที่เราจะส่งข้อความออกไปหาเขา นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นี่ถ้าสมมุติว่าเราลบตรงนี้ทิ้งนะครับ นี่หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ นี่คือองค์ประกอบของเขานะครับ องค์ประกอบในการที่เราจะส่งข้อความออกไปนั่นเองนะฮะนี่ประมาณนี้ ก็คือเรามีข้อความเรามีบุคคลนะครับ แล้วก็ข้อความแล้วในภายใต้ไอตัวที่แบบอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ นี่ก็คือข้อความที่เราจะส่งออกไป ไม่ว่าเราจะส่งเฟกหรือเราจะส่งข้อความธรรมดา ก็สามารถส่งออกไปหาเขาได้เลยนะครับ ส่วนตรง user ไอ ดี ตรงนี้นะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่า ทำยังไงนะครับสำหรับการที่เราจะได้ user ไอ ดี นี้มานะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองไปย้อนกลับไปดูในคลิปที่เป็นเรื่องของการจองห้องคาราโอเกะนะครับ หรือว่าเข้าไปใช้ห้องคาราโอเกะเนี่ยจะมีการดึง user ของผู้ใช้งานนะครับ มาใช้งาน ถ้าอยากจะได้ตรงนั้นให้เราลองไปศึกษาตรงคลิปที่ผมบอกไปทีนะครับ ส่วนคนที่เรียนคอร์สกับผมนะครับ ก็ไปเอานี่เลยนะครับ ในส่วนของที่เป็น user ที่เป็น user ที่แบบเวลามีเพื่อน add เข้ามาในบอทของเรานะครับ เราจะได้ค่าพวกนี้เก็บเข้าไว้อยู่ใน Google Sheet นะครับ เราก็เอาค่าตรงนี้แหละครับ ที่อยู่ในช่อง A นะสำหรับคนที่เรียนคอร์สกับผมนะ ก็มาเอาค่าตรงนี้แหละมาใส่ พอมาใส่เสร็จแล้วปุ๊บในช่องนี้ก็คือช่องที่เราจะออกแบบเฟกนั่นเอง เดี๋ยวเราไปเอาเฟกที่ เราทำตัว เรียกว่า ตัวที่ทำเรื่องของ เอ่อ โควิดนะรูปแบบเฟกนั้นเดี๋ยวเราไปเอารูปแบบเฟกนั้นมาใช้งานกัน อ่ะ พอเราได้ข้อความที่เราไป Copy มาแล้วนะครับในเฟกในคลิปที่แล้วนะครับเราก็เอามาวางเลยนี่วางทั้งเซตนี้เลย พอวางทั้งเซตนี่นะครับมันก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะมันจะดูแบบโอ้โหยาวหน่อยยิ่งเฟกเรายาวมากเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งส่งออกมากขึ้นเท่านั้นเลยนะครับตรงนี้ นี่ มันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราใส่ อันนี้ ที่เราทำโค้ดเอาไว้นะครับ พอดีผม Copy ไม่หมดนั่นเอง ใส่ให้ครบนิดนึงนะครับประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเคพอเราใส่ครบทุกอย่างนะครับของตัวเฟกเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเรามาลองเทสกันดีกว่าว่ามันจะถูกส่งออกมาตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับเมื่อกี้เราก็เห็นที่หน้าจอแล้วนะครับตอนนี้นะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะออกจากตรงหน้าจอนี้ไปก่อนนะครับเพื่อจะได้เห็นว่าการแจ้งเตือนของมันนะครับมันแจ้งเตือนออกมายังไงเดี๋ยวผมไปอยู่ที่ตัวในห้องแชทของผมก่อนละกัน เดี๋ยวผมไปอยู่ใน แชทตัวที่เป็น บอทอีกตัวหนึ่งของผมแล้วกันนะฮะนี่ประมาณนี้โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ประมาณนี้นะ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะลองกดส่งเข้าไปนะนี่กด send เลยนะครับ พอ send เสร็จปุ๊บมันจะได้ค่าว่างด้านล่างสังเกตนะครับตรงนี้นะได้ค่าว่างข้างล่างเลยนะครับแล้วตัวมือถือเราก็จะมีการแจ้งเตือนจาก ตัวบอทออกมานั่นเอง อ่ะเมื่อกี้เรา น่าผมน่าจะแจ้งเตือนอีกเครื่องหนึ่งนะ ไม่ใช่เครื่องผมนะ เดี๋ยวผมไปแจ้งเตือนตัวเองอีกทีอ่ะเดี๋ยวกลับมาดูอีกเครื่องหนึ่ง อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวผมไปแจ้งเตือนที่ ที่ตัวเองก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเอา keyword มาใช้ก่อน อ่านี่นี่อันนี้ของผมเองนะ ก็ตามที่บอกนะครับก็คือถ้าเราใช้ ในคอร์สของผมนะครับเราก็จะได้ user ไอ ดี จากตรงนี้ออกมานะครับจากนั้นเราก็เอามาวางเพื่อนคนนี้เลยพอวางเพื่อนคนนี้เสร็จนะครับแล้วเราก็จะดูที่มือถือเรานะมือถือเราจะยังไม่มีอะไรแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวเรากดส่งอีกทีนะฮะนี่กดคลิก เห็นไหมครับ ในมือถือมันจะขึ้นมาแจ้งเตือนแล้ว เรากลับเข้าไปดูนิดนึงนี่เลยเห็นไหมครับ มันก็จะส่งเฟกตามที่เราต้องการนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะเสียโควต้า ใน LINE Official Account ที่มีโควต้าฟรี หนึ่งพัน ต่อเดือนนะครับ ก็จะถูกหักไป หนึ่ง ข้อความนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะไปเอาเฟกอื่นนะครับ ที่เราจะมาใช้งานนะ เราก็เข้าไปเหมือนเดิม เข้าไปที่นี่เลยที่เราออกแบบเฟกนะครับที่ Tool แล้วก็ Flex Message นี่ แล้วเราก็มาออกแบบตรงนี้นะครับ ในหน้านี้ให้เรียบร้อยเลยนะ พอออกแบบหน้านี้เสร็จแล้วสมมติว่าออกแบบเสร็จแล้วนะครับ เราก็มา Copy นี่เลย Copy ข้อความที่เรา ทำการออกแบบนะหลังจากนั้นนะครับ กลับมาที่ ตัวที่เป็น Postman นะครับ เราจะต้องตัดส่วนนี้ออกไปนะนี่จะต้องตัดส่วนที่เป็น ส่วนเนื้อหาของเฟกนะครับออกไป ปึ๊บไปนะฮะมันจะต้องเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมลบทิ้งก่อนก่อนนี่ดูหน้าตานะหน้าตามันจะคั่นเป็นแบบนี้ ไอ้ตรงนี้เราเปลี่ยนข้อความได้เลยนะเราไม่ต้องใช้ข้อความแบบนี้ก็ได้เพราะอันนี้จะเป็นข้อความที่เวลา เราส่งไปแล้วนะครับมันจะมี ข้อความที่แบบเรายังไม่ได้เกิดเข้ามาดูเนี่ยตรงนี้มันจะโชว์อยู่ที่ในหน้านั้นนะครับเราก็ สมมติว่านี่คือเฟกนะครับ this is fake ไปประมาณนี้ หลังจากนั้นเราเอามาวางนี่นะที่เราออกแบบนะเดี๋ยว pattern มันจะเป็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วเราก็วาง พอวางเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ รูปแบบประมาณนี้เลยเดี๋ยวคราวนี้พอเราจะกด send นะครับบอทมันจะส่งข้อความที่เราออกแบบเฟกเมื่อกี้ออกมาให้อีกทีนะครับกด send เลยปึ้ง นี่มันก็จะได้ประมาณนี้เลยเห็นไหมครับมันก็จะถูกสั่งงานแล้วก็ push ออกไปหาคนนั้นเลยแล้วก็เสียโควต้าตามที่เรากด send นะแนะนำว่าอย่าไปกดทีนะครับถ้าเราไปกดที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 มันจะเกิด error ได้นะครับแล้วก็แนะนำนะครับว่าอันนี้เป็นการส่งเฉพาะรายบุคคลเท่านั้นนะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับผมจะพามาสอนว่าถ้าเราอยากจะส่งหลายๆคนพร้อมกันโดยระบุจำนวนคนนะครับโดยโดยกะว่าเอาเอาคนเท่านี้พอในการส่งออกไปนะครับทำยังไงนะครับก็เดี๋ยวฝากไว้ด้วยกันด้วยตรงนี้ด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับตรงนี้เราให้ดูตัวอย่างในการส่งเท่านี้ไปก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆในการที่จะ push message ออกไปหาบุคคลนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมครับก็เป็นเพียงแค่ว่าเราจะต้องมี user ไอ ดี ของผู้ใช้นะครับแล้วก็ออกแบบเฟกออกมาให้เรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ Postman เนี่ยเป็นตัวที่จะขับออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นแบบพื้นฐานกันนะเอาแบบง่ายๆก่อนที่เราจะไป advance ที่เป็นขั้นสูงในการที่จะส่ง push message ออกไปนั่นเองวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าถูกใจในวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวในเทคนิคหน้าถ้าเราอยากจะมีอะไรนำเสนอกันอีกนะครับก็อย่าลืมช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ iton five แล้วก็ถ้าอยากที่จะเข้ามาในกลุ่มเพื่อสอบถามอะไรครับก็สามารถที่จะคลิก เข้ากลุ่มได้ตามที่อยู่ใต้โพสต์ด้านล่างนี้นะครับ ก็คือใต้คลิปนี้แหละมันจะอยู่ตรงที่ description นะครับ ก็สามารถคลิกเข้ามาจอยกันในกลุ่มได้นะครับ มาสอบถามเพิ่มเติมมีคนเก่งๆ อยู่ในกลุ่มมากมายนะครับ วันนี้ก็คงน่าจะมีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ